คำชี้แจงการใช้บทเรียนออนไลน์ เมื่อผู้เรียนเข้าสู่ระบบผ่าน Google Classroom จะเห็นคำชี้แจงที่อยู่บนหน้าแรก ผู้เรียนสามารถอ่านคำชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจก่อนเริ่มเรียน แถบด้านบนผู้เรียนสามารถเลือกบทเรียนที่จะเรียนได้ และใบงาน หลังจากนั้นผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนได้ เมื่อเข้ามาสู่ระบบเรียน ผู้เรียนสามารถเลือกเรื่องที่จะเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีน เมื่อผู้เรียนเข้าสู่ระบบจะมีเกมก่อนเรียน ให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน และศึกษาบทเรียนออนไลน์ เพื่อทำความเข้าใจกับบทเรียนที่ผู้เรียนจะต้องทำแบบทดสอบท้ายบทเรียน การใช้งาน ผู้เรียนสามารถเล่นวิดีโอเพื่อเล่นบทเรียนออนไลน์ และสามารถคลิกตอบคำถามที่ถูกต้องได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกมที่ให้ผู้เข้าเรียนได้ฝึกฝนเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียนอีกด้วย เมื่อผู้เรียนเรียนรู้เสร็จแล้ว สามารถทำแบบฝึกหัดที่กำหนดให้ได้ ในเมนู Worksheet จะมีบทเรียนเรื่องต่างๆ ที่ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านไปแล้ว โดยผู้เรียนสามารถศึกษาวิธีการใช้ใบงานต่างๆได้ และผู้เรียนสามารถตอบแบบฝึกหัด หลังจากนั้นเมื่อผู้เรียนทำเสร็จแล้ว สามารถกดส่งใบงานได้เลย แต่อย่าลืมทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ